ค่ะทีนี้ไปถึงดวงคนวันพฤหัสบ้างนะคะว่าคนเกิดวันพฤหัสภายในเดือนกันยายนนี้ชะตาชีวิตจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านนะคะถือว่าดวงชะตาชีวิตของท่านเนี่ยมีการเริ่มต้นใหม่นะคะอาจจะได้ทำอะไรในสิ่งใหม่ๆแล้วก็เรื่องดีๆนะคะที่เริ่มต้นใหม่นะคะ มีเกณฑ์นะคะที่จะได้เดินทางนะคะทั้งใกล้ทั้งไกลนะคะแล้วก็เป็นการเดินทางที่ราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ทางด้านการค้าการขายนะคะการลงทุนนะคะการทำงานไม่ว่าจะอยู่ในสาขาอาชีพใดก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะการงานที่ดีการเงินที่ดีสุขภาพที่ดีนะคะการเรียนการศึกษาที่ดีนะคะ ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยท่านทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งการอธิษฐานหรือว่าอย่าทิ้งความมุ่งมั่นนะคะที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ถือว่าสิ่งใดที่ท่านคิดเอาไว้ปรารถนาเอาไว้เนี่ยมีเกณฑ์สมหวังมีเกณฑ์สำเร็จนะคะ ภายในเดือนกันยายนนี้เนี่ยถือว่า เป็นโอกาสที่ว่าเปิดกว้างนะคะให้กับ ทุกๆเรื่องทุกๆด้านของท่านที่คิดหวังเอาไว้นะคะมีการบุกเบิกมีการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยมีข่าวดีในทุกๆด้านนะคะทุกๆเรื่องเลยนะคะ ค่ะถ้าเรื่องของเป็นการที่ว่าจะต้องเสริมดวงนะคะ ก็ให้ทำเกี่ยวกับเรื่องของการถวายน้ำนะคะ เกี่ยวกับน้ำใช้น้ำฉันนะคะค่าน้ำนะคะค่าไฟนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นศาสนาอื่นนะคะ ก็คือว่าให้ทำบุญในศาสนาของตนนะคะเกี่ยวกับน้ำนะคะก็จะทำให้นะคะชะตาชีวิตของท่านเนี่ยที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกๆท่านนะคะโชคดีมีความสุขสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ ค่ะถ้าชอบใจนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดคอมเมนต์แล้วก็ติดตามให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามค่ะ